ไงกรุ๊ปโอ้ยอะไรใส่กันชนลูกแพะ โอ้สปอตไลท์ก็หายหมดแล้ว ตะลุ่มเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ ออกล่าแล้วครับ เจ้านมเย็น เมื่อวานก็หมดไป พันห้าครับ ค่าช่างค่า สะดือนะครับ ก็ยังวิ่งกับทีมงานเสียโดมนะครับ น่าจะอยู่ยาวเลยแหละนะครับ น่าอยู่กับทีมงานเสียโดมพงศกรยาวๆ เปลี่ยนบอไปเรื่อยๆครับ บอเขาเยอะครับโซนนี้ เสร็จงานจ่ายเสร็จงานจ่ายเลยครับโอ้ โอนกันทุกวันครับทีมงานนี้ โอ้ นี่ไม่มีบางฝุ่นมันก็ดีนะ ฝุ่นมันอยู่แต่ข้างหลังครับมันไม่ไปอุดหม้อน้ำ แต่ถ้ามีก็ขยันเป่าครับไปดูกันหน่อย อู้ เล่นสระเก่าตัวดิ อู้ปลาไหลต้องมีแน่นอน นี่ ดูขี้ตมเลย อย่างลึกอ่ะ ก็หยุดไปประมาณสามวันนะสามวันสี่วันนะครับน้องจอยกับโททงนะครับ ติดภารกิจงานศพ โอ้ธงตามเมียติดๆเลยธง วิ่งกันฝุ่นตลบอบอวนเลยครับโอ้รอดไม่รอด โอ้ ทางหนืดหนืดเลย ว้า โอ้โห เกือบไม่รอดครับ โอ้ยบังโคลน ไม่ไหวแล้ว ต้องหาหนาๆมาใส่แล้ว ดับอีกแล้วธงโอ้ โอ้ ดู ปลาไหลน่าจะเยอะนะเนี่ย โอ้ ไป โอ้ยไม่ปล่อยคลาดเลยธง เออ โอ้ เนิร์ดเนิร์ดเลยครับ นี่นะตรงนี้น่าจะเป็นคูสระครับเอาคูสระออกนะนี่ ควบคุม control โดยจานโยครับ ตักไวจัด นี่เขาแยกกันเทนะครับนี่ตอนนี้ ไปเทฝั่งนู้น ประมาณสามคันไปเทอีกฝั่งประมาณสามคัน เอาร้อยเก้าห้าจะรอดไหม โอ้โห ไม่ธรรมดาคันนี้แรงอยู่แล้วครับ โอ้ เบาเบาเบา โอ้ อ่า มีแต่คันแรงแรง อึบโอ้ โอ้ยไปเทนู่นได้นู่น ขี้ตมนี้เอาไหมนี่ น่าจะล้วงกลับเลยครับ ขี้ตมน่าจะเก็บไว้ก่อน ล้วงขอบออกให้หมดก่อน ตอนนี้เขาก็วิ่งสองทีมนะครับมีทีมคาราบาวนะครับทีมหนึ่ง ทีมหมู่บ้านทีมหนึ่งครับ โอ้ เอาเงินไปเก็บไว้ไหนนอกเสียโดมเนี่ย วิ่งอยู่นี่ก็สบายนะครับ น้ำมันก็เติมบ้านเสียโดมเลย เติมหัวจ่ายเลยครับ สบาย เออ ข้าวเที่ยงเสียโดมเลี้ยงแต่ว่าข้าว เอ่อเช้าเย็นนี่เดี๋ยว ผมก็จ่ายเองนะครับ ก็หักเอา ห้าสิบบาท ต้องให้ ทอทงกับจอยวันละสองร้อย เช้าห้าสิบเย็นห้าสิบ วันละสองร้อย จะรอดไหมคันนี้รอชมครับ สรุปแล้วก็ วันละห้าร้อยนะนี่ <laughs> ไม่เป็นไรครับ ขอให้แต่ได้เที่ยวนะวันละห้าร้อย ไม่เป็นไรครับ ให้แต่ทำเที่ยวให้นะครับ มีงานทำยาวๆครับผม หน้าฝนก็อาจจะลงโคราชไม่แน่หน้าฝนเสียโดมมีงานก็อาจจะอยู่นี่ครับ มา ถ้าเสียโดมมีงานยาวๆก็อยู่ยาวๆครับ เสียตินไม่รู้จะลงงานตอนไหนครับ เออ อ้าวล้อขวางลูกพี่ล้อขวาง ไม่รู้ก็จะเรียกตัวไปตอนไหน คันนี้ไม่น่ารอดนะครับล้อขวางนะตอนนี้ เขาน่าจะจับปลาไปหมดแล้ว อ๋อ โอ้ได้อยู่ โอ้ยเกือบครับนี่ปีนร่องให้ชมเลยครับ โอ้บ่อนี้นี่ดินเยอะอยู่ครับ วิ่งกันยาวๆเลยแหละ เอาตูดมาก็ได้จอย เอาตูดมาดีกว่าเออ เพราะว่ามัน แคบแล้ว วิ่งไม่ทันแมคโครเลยครับจานโยตักไวจัด เดี๋ยวถ้าจอยจอดสงสัยจะต้องเปลี่ยนบังฝุ่นใหม่แล้ว ข้างหลังครับ เริ่มไม่ได้ส่ง <laughs> บางครับข้างหลังบังฝุ่นบางมากเลย น่าจะประมาณหกมิลเอง แต่ข้างหน้าก็ทรงยังเหมือนเดิมครับ มี เอฟ ซี บอกให้อธิบาย เอ่อว่ารถดำนี่มีกี่ประเภทมีแบบไหนบ้างผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ รถดำมันก็มีเล็กมีกลางมีใหญ่ครับ รถเล็กก็คือรถกระป๋องครับ อันนี้ก็ขนาดกลางขนาดใหญ่ก็พวกยางพันนะครับ ส่วนค่าเที่ยวก็ ไม่แน่นอนนะครับบอกไม่ได้แล้วแต่พื้นที่ครับ อ่าแล้วแต่พื้นที่ รายได้จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก่อนผมขับเองรายได้ ห้าหกหมื่นต่อเดือนครับ เดี๋ยวนี้ไม่ถึงครับ เพราะว่ารถเยอะ ได้ เรียบร้อยไหมจอยเอาไหมเอาไหมเอา โอ้ยเสียดากเลยครับ อืมเกือบรอดแล้วเมื่อกี้นะ ลื่น โอ้ เอ เหยียบก็เหยียบไปเลย ช่วงเนินเนิน คู่นี้เขาจะไปเทด้วยกันนะครับอ่าเขาจะไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่ มาธง ธงเอาหัวมาเลยครับ โอ้ เออเบิ้ลเบิ้ลหน่อยเออเบิ้ลเบิ้ลหน่อย โอ้โห เสียแจ็คตามมาติดติดเลยครับ ผมอยากจัดพื้นเลทให้นมเย็นอยู่นะ ว่าผมเนี่ยน้องมะนาวเนี่ยใช้ดีมากเลยมัน คือมันไม่บุบไม่อะไรเลย คือมันจะบุบได้ยังไงครับเพราะว่ารวมกันแล้วหกมิลนั่นน่ะ เออพื้นเหล็กสามมิล พื้นเลสอีกสามมิลเป็นหกมิลนั่นน่ะ เออ วิ่งดินแบบนี้สบายสบายครับ อืม กระบะไม่แซะก็ไม่ขึ้นสนิมครับ อืม แต่ก็ต้องแซะแหละนะครับเพราะว่าถ้าไม่แซะมันก็หนักรถ ไป เดี๋ยวอนาคตต้องเปลี่ยนแหนบหน้าครับยกเดี๋ยวจะยกแหนบเมกาใส่โอ้ เสียงอะไรวะ เอื้ออืม เดี๋ยวจะยกไอ้ยกแหนบหน้าเมกาใส่นะคันนี้ อนาคตครับ มา เจ้าขุนเงิน รถเปล่าต้องพยายามปีนร่องหน่อยนะครับ การขับรถดำไม่ใช่คุณจะไปแต่ร่องเดียวนะครับคุณต้องพยายาม ดูทางด้วยถ้าเกิดทางแบบ เออมันเริ่มยุบเริ่มอะไรก็ปีนร่องหน่อย รถเปล่าแต่ไม่แนะนำให้รถหนักปีนร่องนะครับ แต่ถ้ารถคุณแรงก็ได้ครับจัดไปเลย นะ เอ้ยเรียบร้อย <laughs> ไปเกาะโบเลย <laughs> เสียแจ็ค ไป นี่มันหักศอกไง ไม่ไหวไม่ไหว <laughs> แต่ก่อนหม้อใหญ่คันนี้ ถอดออก อ่ะเดี๋ยวบายบายกับเจ้า ขุนเงินครับ ถ้าใจไม่รักจริงไปไม่รอดนะอาชีพนี้ครับ ถึงพ่อแม่จะปูทางให้ ขนาดไหนถ้าใจไม่รักก็ไปไม่ได้หรอก แต่อาชีพนี้ก็ แก่ไปก็ทำไม่ได้แล้วนะครับก็ต้องหยุดนะครับ ส่งมีแรงก็ทำทำไป พอมีพอกินครับ ไม่ได้หวังรวยอะไรหรอก หวังแค่ คือไม่ต้องเดือดร้อน ใครแค่นั้นแหละอืม ไป โอ้ยหมด <laughs> โอ้ เจอทางหนืดหมดเลยครับ เอาไหม เอออ่าอ่าโอ้ยช่วงหักศอกพอดี โอ้ โอ้ สงสารรถเลย อืม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ บ๊ายบายครับ